ถอนเงินหมดบัญชีเพื่อได้ลูกแฝดมาครอง บ้านใหม่น้ำฝนพัชรินทร์ได้สามีดี ดูแลดุจเจ้าหญิงไม่ต้องทำงานเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ได้คบหากันมาอย่างยาวนาน ซึ่งทั้งคู่นั้นก็ได้แต่งงานกันมาแล้วสักพัก แต่ก็ไร้วี่แววมีผู้สืบสกุลเหมือนใครเขาสักที แต่อย่างไรนั้นทั้งคู่ก็มักที่จะมีโมเมนต์ความน่ารักออกมาให้เราได้ชมกันอยู่เสมอ โดยในครั้งนี้ได้ทำเอาบรรดาแฟนคลับที่ติดตามอินสตาแกรมน้ำฝนฟินกันน่าดูเลยทีเดียวสำหรับโมเมนต์หวานเวอร์ของคู่สามีภรรยาคนบันเทิงน้ำฝนพัชรินทร์และอาร์มพิพัฒน์วิทยาปัญญานนท์ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะโมเมนต์ดังกล่าวที่นักแสดงสาวได้นำมาแชร์นั้นเป็นช็อตมุ้งมิ้งในตอนที่คุณสามีรูปหล่อกำลังเปิดโหมดรักมากขั้นสุดหลังจากที่ไม่ได้เจอหน้ากันมานาน 3 วันเต็มๆอีกทั้งน้ำฝนพัชรินทร์ยังได้เขียนแคปชั่นแซวฝ่ายชายออกสื่อตามสไตล์คู่รักอารมณ์ดีว่ามีคนไปทำงานมา 3 วัน 2 คืนกลับมาถึงบ้านคืนมาจุ๊บภรรยาเลยค่ะณเวลานี้ 5 ทุ่มซึ่งแน่นอนว่าหลังจากที่โพสต์นี้ถูกแชร์ออกไปก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แซวความหวานของทั้งคู่กันอย่างมากมายต้องบอกว่าทำเอาหลายๆคนต่างเชียร์กันยกใหญ่เมื่อน้ำฝนพัชรินทร์เตรียมทำลูกแฝดหลังแต่งงานยังไร้มีวี่แววมีทายาทเรียกได้ว่าอยู่ในวงการบันเทิงมาเป็นระยะเวลานานสำหรับน้ำฝนพัชรินทร์ ศรีวสุภิรมย์เข้าวงการบันเทิงจากการประกวดมิสทีนไทยแลนด์ปี 2003 โดยการรับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 เริ่มแสดงละครเรื่องแรกกับทางช่อง 7 เรื่องรักได้ไหมทางหัวใจไม่เพี้ยนของค่ายดาราวิดีโอและเป็นที่ทราบกันดีว่าน้ำฝนพัชรินทร์ ศรีวสุภิรมย์ได้มาคบหาดูใจกับพิธีกรหนุ่มอาร์มพิพัฒน์วิทยาปัญญานนท์ซึ่งปัจจุบันนั้นทั้งคู่คบหาดูใจกันมานานและได้เข้าพิธีแต่งงานโดยจัดพิธีตามประเพณีไทยท่ามกลางบรรยากาศโรแมนติกอบอวลด้วยความรักและมีคนในครอบครัวเพื่อนๆรวมไปถึงผู้ใหญ่ในวงการที่เคารพนับถือมาร่วมแสดงความยินดีอย่างอบอุ่นต้องบอกว่าทำเอาหลายๆคนต่างเชียร์กันยกใหญ่เมื่อน้ำฝนพัชรินทร์เตรียมทำลูกแฝดหลังแต่งงานอย่างไม่มีวี่แววมีทายาทและล่าสุดเธอนั้นได้โพสต์รูปภาพระบุข้อความว่าขั้นตอนสุดท้ายก่อนเจอกับเด็กน้อยป๊ากับมียังตัดสินใจกันอยู่เลยจะเจอเด็กน้อยกี่คนดีนะ